อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ ฟังเสียงซี่กรอบมากเลย ไม่อมน้ำมันด้วยแถม กรอบนาน เราจะมาทอดไส้กรอก กรอบกรอบ กรอบข้ามวันข้ามคืน พองพอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพองและกรอบของไส้กรอกกันนะจ๊ะ เริ่มจากล้างไส้กรอกให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาผ่าสี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ มาสุก็จะเทน้ำมันลงในกระทะนะคะ อ่า ประมาณอันนี้ประมาณครึ่งขวดเลยนะ แล้วก็เทไส้กรอกลงไปเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะ เราจะใส่ไปทั้งน้ำมันเย็นๆนี้เลยนะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ ไส้กรอกควรผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อเวลาทอดน้ำมันมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ สุจะบอกว่าทอดไส้กรอกให้กรอบให้พองอ่ะมันไม่ยากเลยนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความใจเย็นมากๆ เพราะว่า มะสุจะคนอยู่แบบนี้ เป็นเวลาประมาณเกือบสิบนาทีได้นะคะ คนไปจนกว่าน้ำมันมันเริ่มร้อน เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดูนะคะว่า ลองสังเกตน้ำมันดูนะว่าน้ำมันมันจะเริ่มร้อนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไส้กรอกมันก็จะค่อยๆเริ่มพองไปเรื่อยๆนะ ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนไส้กรอกมันก็เริ่มพองตึงตัวขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มะสุจะแบ่งนะคะ แบ่งไส้กรอกออกมาครึ่งนึง เพื่อที่ว่าเวลาทอดมันจะได้คนง่ายๆนะ แบ่งออกมาครึ่งนึงเลยนะคะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆอีกเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมแบบนี้เลย ลองฟังเสียงดูสิกรอบไหม เราต้องทอดแบบใจเย็นๆ คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ บอกตัวเอง <laughs> พอมันกรอบประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ดูสิ เอาขึ้นมาก็ไม่เหี่ยวเลยนะ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ ฟังเสียงซี่กรอบมากเลย ไม่อมน้ำมันด้วยแถม กรอบนาน น่ากินใช่ไหมล่ะคะ ไส้กรอกแดงทอดกรอบของมะสุ การันตีความกรอบความพองนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นยังไงก็ยังกรอบเหมือนเดิม ลองไปทำกินฟินกันดูนะคะ มาสู่ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ